ฟังด่วนละเอียดยิบทีมชาติไทยอยากพัฒนาต้องทำแบบนี้ซิโก้เปิดใจจัดเต็มโอกาสหวนคืนช้างศึกมีไหมขณะที่อิชิอิทุ่มสุดกำลังพัฒนาบอลไทยปิดท้ายสารัชไม่หยุดฝันญี่ปุ่นเจอกันเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆนะครับเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับณตอนนี้มาซาทาดะอิชิอิ เฮดโค้ชช้างศึกก็เรียกได้ว่า move on จากความผิดหวังที่ไม่ได้ไปต่อในฟุตบอลโลกแล้วนะครับเจ้าตัวก็ขอโทษแฟนบอลซึ่งหลังจากนี้เขาก็ทำงานหนักอย่างต่อเนื่องนะครับจะช่วยพัฒนาบอลไทยล่าสุดก็เดินทางไปดูฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศทั้งสองเกมนะครับแล้วก็จะเฟ้นหานักเตะหน้าใหม่มาประดับทีมชาติไทยในการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนะครับรวมไปถึงชิงแชมป์อาเซียนต่อด้วยคัดบอลเอเชียนคัพพูดง่ายๆว่าอิชิอิมีงานที่ต้องพัฒนาฟุตบอลไทยอีกเยอะมากมายนะครับล่าสุดอิชิอิออกมายืนยันเลยนะครับผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวว่าเขาจะทำอย่างเต็มที่แฟนบอลคาดหวังในตัวเขาเขายอมรับในจุดนั้นเขาบอกเลยนะครับว่าเขาจะพยายามทำงานอย่างเต็มที่เพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนาฟุตบอลไทยไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับเรียกได้ว่านี่คือโค้ชหนึ่งคนที่รักในฟุตบอลไทยอย่างมากนะครับตอนนี้อิชิอินมากเชื่อว่าเขาอยากจะพาทีมชาติไทยไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะครับในทุกๆรายการที่แข่งขันอ่ะก็เป็นกำลังใจให้อิชิกันได้นอกจากนี้นะครับยังมีโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยโค้ชซิโก้เนี่ยยืนยันชัดเจนตลอดนะครับว่าเขาเนี่ย support การทำงานของมาซาทาดะอิชิและควรให้เวลาเขาทำงาน สี่ถึงแปด ปีไปเลยเพื่อจะทำให้ฟุตบอลไทยยกระดับนะครับล่าสุดโค้ชซิโก้เนี่ยออกมาเปิดใจถึงการพัฒนาบอลไทยรวมถึงโอกาสหวนคืนสู่การเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยผ่านทางงาน Thailand Football Shirt Festival นะครับโดยโค้ชซิโก้เนี่ยเขาเปิดใจในหลายๆประเด็นนะครับเขาบอกว่าตอนอยู่เวียดนามเนี่ยเขาติดตามทีมชาติไทยตลอดและเกิดจากตรงนี้เราเคยเล่นเคยคุมทีมแต่เขาไม่เลือกที่จะสื่อสารออกมาเพราะกลัวจะถูกจับให้เป็นประเด็นต่างๆก็ถือว่าให้เกียรติทีมชาติไทย แล้วก็เขาเนี่ยยังคงติดตามอยู่เสมอนะครับเด็กหลายคนที่เติบโตมาในยุคของโค้ชซิโก้วันนี้ก็โตแล้วตอนเขาทำตอนนั้นยังไม่มีตัวเลือกให้ใช้เยอะเชื่อว่าโค้ชแต่ละคนเข้ามาคุมทีมในสถานการณ์ที่ต่างกันแต่ยังรู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้เข้ารอบเพราะทุกคนทำเต็มที่แล้วที่เสียดายคือเราอดเรียนรู้ประสบการณ์ทีมชั้นนำของเอเชีย ขณะที่การทำงานของอิชิโค้ชซิโก้ก็บอกว่าเขาเนี่ยสนับสนุนอิชิอยากให้อิชิเนี่ยวางรากฐานให้กับฟุตบอลไทย สี่ถึงแปด ปีถ้าวันหนึ่งเขาอาจจะขยับขึ้นไปเป็นประธานเทคนิคเพื่อวางรากฐาน ส่วนเรื่อง Japan Way เขาเห็นด้วยและถ้าปรับให้เข้ากับไทยก็จะดีแบบ Japan Way แต่ถ้ามีทีมงานไทยเข้าไปเรียนรู้ซึมซับในแต่ละรุ่นฟุตบอลไทยจะยิ่งพัฒนาโดยเฉพาะบุคลากรของทีมชาติไทย เขายังบอกอีกว่าเขาเนี่ยเตะบอลมานานกว่าอายุของฟุตบอลเจลีกเสียอีกแต่ญี่ปุ่นเขาทำอย่างไรให้วางรากฐานให้แข็งแรงมีโอกาสเราก็ควรผลักดันให้นักเตะไทยไปเมืองนอกส่วนฟุตบอลไทยลีกก็อยากให้เปิดโอกาสให้กับนักเตะไทยด้วยนอกจากนักเตะต่างชาติ คือเราขาดสมดุลในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก เราต้องพยายามผลักดันเด็กไทยให้ได้เล่นเยอะที่สุด เหมือนเวียดนามคือลีกสูงสุดมีโควต้าต่างชาติแต่ลีกสองลีกสามเขาให้ใช้เด็กเวียดนามเลยแต่ไม่ได้ค้านเรื่องเจ้านักเตะต่างชาติเข้ามาแบบในเจลีกช่วงแรกเขาก็พวกบราซิลเอานักเตะยุโรปเข้าไปใช้การพัฒนาแต่เราต้องมีการวางแบบแผนนะครับ เขาบอกว่าจริงๆทีมชาติไทยเนี่ยเราต้องแกร่งให้ได้ทุกชุด คือต่อไปเนี่ยชุดเยาวชนเราก็ต้องทำผลงานให้ดีอย่างระดับอาเซียนต่อให้เป็นชุดเล็กเราก็ต้องทำให้ได้มองถึงอาเซียนแล้วก็มองถึงเอเชียพยายามส่งเด็กไทยไปเล่นต่างประเทศอย่างธีราทรธีรศิลป์ชนาธิปยิ่งไปยิ่งแข็งแกร่งทั้งกายและใจถ้าวันหนึ่งเรามีนักเตะไปเล่นต่างประเทศ สามสิบถึงห้าสิบ คน เราจะมีตัวเลือกทุกรุ่นต้องสู้เหมือนญี่ปุ่นตอนนี้ทีมชาติแทบไม่ใช้คนในเจลีกเขาก็ขยับส่งไปยุโรปและใช้ตัวยุโรปกันหมดนะครับ นอกจากนี้เขาบอกว่า นักเตะรุ่นใหม่ของทีมชาติไทยหลายๆคนเนี่ยก็น่าจับตามองทั้งสุประโชคเจริญศักดิ์และก็ธีรศักดิ์ หลังจากเราพลาดฟุตบอลโลกเราต้องไปโฟกัสกับการเตะรอบคัดเลือกไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียให้ได้นะครับส่วนโอกาสในการหวนคืนการรับงานการคุมทีมชาติไทยเนี่ยโค้ชซิโก้บอกว่าตอนเขาเดินออกมาจากทีมชาติไทยเนี่ยมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ บางคนมีความทรงจำที่ดีต่อเขาหลังจากออกมาก็ได้มีโอกาสไปเรียน Pro License ซึ่งประกอบประสบการณ์ตอนคุมทีมชาติไทยตอนนั้นยังมีประสบการณ์น้อยแต่เมื่อไหร่ที่มีโอกาสแล้วเขาพร้อมก็ยังคงได้ร่วมงานกันแน่นอน โค้ชซิโก้ก็ กล่าวทิ้งท้ายนะครับบอกว่าอย่างอิชิอิเนี่ยเขาจะทำงานคนเดียวไม่ได้เราต้องช่วยกันทั้งระบบนะครับทั้งชุดเยาวชนชุดใหญ่แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลชุดนี้ต้องเดินหน้าไปในทิศทางเดียวกันส่วนอนาคตของเขาเนี่ยแน่นอนถ้ามีโอกาส ที่เหมาะสมคงได้พบกันอีกครั้งสำหรับการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย ก็นี่เป็นโค้ชซิโก้นะครับออกมาเปิดใจถึงแนวทางการพัฒนาผมก็เห็นด้วยนะกับการส่งนักเตะไทยไปต่างประเทศและที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่คนในวงการฟุตบอลไทยพูดมาตลอดครับคุณผู้ชมเราต้องสร้างรากฐานเยาวชนให้แข็งแกร่งอย่ามองแค่พีระมิดนะครับคือพูดง่ายๆว่าฟุตบอลไทยจะไปฟุตบอลโลกหรืออะไรเนี่ยมันต้องไปให้ได้ในชุดเยาวชนก่อนนะครับคุณผู้ชม ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด นักเตะหรือต้องไปก่อนแล้วจะโตขึ้นมาแล้วจะทำให้บอลไทยแข็งแกร่งแต่ช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมแล้วว่าเราอ่ะมองข้ามการพัฒนาเยาวชนไปเยอะหลังจากนี้หวังว่า อี จี อี ทีมงานประดามแป้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลจะจับมือเดินหน้าร่วมกันแล้วก็ใส่ใจเรื่องของการพัฒนาเยาวชนให้ได้เยอะนะครับ ถ้าเรามีเยาวชนที่ดีเนี่ยก็ดูอย่างสเปนนะครับคุณผู้ชม ยามาลเปดี้เยอะเท่าไหร่ยามาลอายุสิบหกเล่นฟุตบอลยูโรและเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติสเปนชุดใหญ่ ทุกชาติที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเยาวชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสุดแต่เรากลับมองข้ามไปเยอะในช่วงที่ผ่านมาก็หวังว่าหลังจากนี้จะใส่ใจให้เยอะโดยเฉพาะ ยู สิบเจ็ด หรือตั้งแต่ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ อ่ะ ต้องสร้างมาตั้งแต่ตอนนั้นก็ฝากทุกคนช่วยกันนะครับส่วนอนาคตผมเชื่อว่าโค้ชซิโก้มีโอกาสกลับมารับงานคุมทีมชาติไทยอ่ะแต่จะไม่ใช่ชุดใหญ่อาจจะเป็นชุดเด็กการที่โค้ชซิโก้มาทำชุดเด็กผมว่าว่าน่าสนใจนะเพราะเขามีวิธีการปั้นเด็กอ่ะเป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งพ่อแม่ ก็เดี๋ยวรอดูในอนาคตข้างหน้านี้แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็คลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะครับอย่างที่ทราบว่าพี่ตังเนี่ยเขาได้โอกาสอีกครั้งสำคัญในชีวิตนะครับไปหาความท้าทายใหม่ๆเมื่อเขาได้รับโอกาสจากวีวาเลนนางาซากินะครับที่จะได้ไปค้าแข้งที่นั่นหกเดือนด้วยกันในฟุตบอล เจ ทู บี จี ตอบตกลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่ตังเนี่ยจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นทันทีนะคือหลังจบโปรแกรมลีกคัพในวันที่สิบหกเนี่ยพี่ตังจะเดินทางไปญี่ปุ่นวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนี้เลยนะครับจากนั้นก็จะฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นแล้วก็เพื่อจะลุ้นลงสนามให้กับวีเวเลนนางาซากิที่กำลังลุ้นเลื่อนชั้นกลับสู่เจลีกหนึ่งอยู่นะครับถ้าพี่ตังไปแล้วทำผลงานได้ดีนะครับสามารถลงเป็นตัวจริงเป็นกำลังหลักช่วยวีเวเลนนางาซากิได้เนี่ยโอกาสที่เขาจะได้อยู่เจลีกต่อยาวๆก็มีสูงนะครับซึ่งพี่ตังเนี่ยผมบอกเลยนะว่านี่คือ mindset ที่ดีของนักฟุตบอลไทยนะครับ เขาไม่เคยคิดที่จะหยุดฝันไม่เคยคิดที่จะหยุดพัฒนาตัวเองนะครับเขาต้องการพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งอยู่ตลอดถึงแม้จะอายุสามสิบสองปีแต่ผมบอกเลยว่า ไปอ่ะ ได้ประโยชน์แล้วเขาจะยกระดับตัวเองและสามารถยืนระยะช่วยทีมชาติไทยได้แน่นอนคุณก็ดูฟุตบอลสมัยนี้สิครับลูก้าโมดริชอายุเท่าไหร่ละสามสิบแปด สามสิบเก้าโรนัลโดเท่าไหร่ละรวมไปถึงในญี่ปุ่นเอนางะเอย อ่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงยืนระยะได้ซึ่งพี่ตังไปเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆและนี่อาจจะทำให้พี่ตังยกระดับฝีเท้าของตัวเองได้ขั้นหนึ่งเลยนะครับเอออ่ะก็ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ให้พี่ตังสารัชอยู่เย็นให้ประสบความสำเร็จในเจลีกญี่ปุ่นกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ